โอเคครับผมก็สวัสดีชาวฟีฟ่าชาวฟีฟ่าชาวคอนท่าชาวพีบี ชาวพอยแบงค์ ชาวเลซิตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักที่ของทุกท่านทางบ้านกันด้วยนะครับคือวันนี้เนี่ยพี่จะมาทำคลิปอะไรรู้ไหมครับทุกคนคือวันนี้เนี่ยพี่เนี่ยจะมาทำคลิปแฉความชั่วร้ายของเพื่อนพี่ต้องบอกงี้ก่อนนะครับทุกคนว่าคลิปนี้เนี่ยรีบดูนะครับแล้วรีบส่งให้เพื่อนดูเพราะว่าถ้าเพื่อนผมตื่นมาเจอเนี่ยมันอาจจะให้ผมลบคลิปนี้ก็ได้นะครับทุกคนโอเควันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยเข้าไปเจอกับสิ่งที่ทุกคนเนี่ยไม่เคยรู้ไม่เคยคิดไม่เคยคิดว่ามันเป็นแบบนี้ได้ยังไงต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมานานมากๆแล้วนะครับทุกคนจริงๆผมก็ไม่ได้อยากจะเล่าหรอกทั้งที่มันคันปากมาตั้งแต่ 3-4 ปีก่อนนะครับทุกคนแต่ประเด็นเพื่อนผมเนี่ยมันไปเล่าใน stream ไงที่มันเคยเกรียนคนจากโยกังแล้วก็มาเกรียนคนจากอินเฟสผมก็แค่จะขยายให้ทุกคนเข้าใจให้ทุกคนได้แจ่มแจ้งว่าเพื่อนผมเนี่ยมันหมอแค่ไหนความหมอความร้ายกาจของมันนะที่หลังเวลามันจูงไปไหนอย่าเชื่อมันนะใน stream ของคนดูคือเพื่อนผมมันมีความที่แบบโคตรโคตรหมอเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะพิมพ์ชื่อเฟซหนึ่งและถ้าทุกคนเห็นชื่อเฟซเนี่ยถ้าเพื่อนผมมัน stream อ่ะอย่าลืมไปพิมพ์ชื่อนี้กันนะครับว่าเกษม นามเพชรงงยังงงอยู่มันคืออะไรคือ Facebook เนี่ยมันคือ Facebook สมัยก่อนที่เพื่อนผมเนี่ยเล่น Facebook แรกตั้งแต่เกิดมาหรือว่าจำความได้นะครับทุกคนเป็น Facebook แรกของเพื่อนผมนะครับใช้ชื่อคำว่าเกษมนามเพชรและเพื่อนผมเนี่ยได้เป็นพ่อค้าไม่ว่าจะเป็นโยกังอินเฟสเป็นพ่อค้าที่ดีบ้างไม่ดีบ้างเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับทุกคนอ่ะอันนี้ก็เมื่อประมาณ 2018 แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะไล่ลงมาให้ดูเรื่อยๆอันนี้ก็คือ10 ตุลาคมนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาฟังเสียงชัดๆกันว่า เสียงใคร เสียงใครนะที่ทุกคนได้ลองได้ยิน
สีชิงบอลเนี่ย
เสียงใครนะ
นิดหนึ่งแล้วกันนะครับผมนะฮะ
อ้าวเฮ้ยอ๋อฟังเพลง
วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวผมเอาคุณอ้อมมาด้วย
เย็ด2016ฟังเพลงแบบรถแห่แล้วอะเพื่อนผมอะ เออ เออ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  อ่ะอันนี้ผมแค่ให้ดูเฉยๆว่า เพื่อนผมเนี่ยเป็นสตรีมเมอร์ตั้งแต่
เราจะไม่โทษ
2016 นะครับ
ตัวเองครับเราต้องโทษเซิร์ฟครับเพราะเซิร์ฟเป็นอย่างนี้ครับจัดแน่ครับจัดแน่
เสียงใคร ทุกคนอันนี้คือเสียงใครครับใช่เสียงเพื่อนผมหรือเปล่า
ยิงมามันยิงผม
เย็ดเย็ดเย็ด
โอ้แต่งเลยเฮียยังแหลกกันแหลกอ่ะแตก
มึงโทษตั้งแต่ยังไม่ดังเลยอะทุกคนคือต้องบอกอย่างนี้นะว่าใครที่บอกว่าเพื่อนผมเนี่ยมันชอบเล่นโทษนู่นโทษนี่เฉพาะแค่ตอนดังนี่ดูเอานะครับตอนนี้ยังไม่ดังนะดูดิคนกดไลค์27 คนดูคือมันโทษเซิร์ฟเลยเว้ยทุกคน
เซิร์ฟเป็นเฮียอะไรวะ
ลงมาอีกแล้วนะครับทุกคนแล้วเรามาดูกันว่าเพื่อนเราเนี่ย ยิงโดนไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เฮียไปไหนวะ
โอ้ยิงเขาไม่โดน
ไอ้แตกยังแหลกอะแตกโอ้โหแตกอีกแล้ว แหลกชิบหายเลย โอ้โห
คือต้องบอกอย่างนี้นะว่าตอนนั้นนะคนก็ยังไม่ได้ค่อยดูไงแต่ว่าเพื่อนผมเนี่ยเปิดร้านเกมเนาะก็อาจจะแบบมีเด็กเกาะบอกแบบดูอยู่แล้วก็แบบไม่อยากเสียหน้าอะไรแบบนี้นะครับทุกคนอ่ะก็ประมาณนี้ละกันเกษมน้ำเพชรถ้าใครอยากเข้าไปดูก็ดูได้เดี๋ยวเรามาดูวีรกรรมของเพื่อนผมกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไล่ดูไปทีละอย่างเลยคือณตอนนั้นเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยเป็นพ่อค้าอยู่ในเกมอินเฟสนะครับทุกคนวันที่ 11 ถึง 13 ผมไม่อยู่ต้องไปทำธุระระวังเฟซปลอมกันด้วย อันนี้ก็จะเป็นไลฟ์สดต่างๆนะครับทุกคนแล้วก็ทำ YouTube ด้วยแล้วก็แบบคือเป็นพ่อค้าส่วนใหญ่จะ stream แล้วก็ขายของนะครับสมัยก่อนเนาะของเพื่อนผมเนาะเยสอันนี้คืออะไรอิทธิเดชฮอตเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพื่อนผมเนี่ยจะมา อันนี้ผมเร็วๆเลยนะไม่ได้มีแบบดูไว้ก่อนนะ มาดูพร้อมกับทุกคนเลยเนี่ยรับของร้อนไม่ร้อนอย่าเม้นโอ้ย อันนี้ก็คือเครดิตของเพื่อนผมนะครับซึ่งจริงๆอ่ะคนเราเวลาขายของอินเฟสอ่ะมันก็ต้องมีแบบมีจริงมั่งมีเกียนมั่งนี่อันนี้ก็จะอารมณ์แบบโพสต์แบบลูกค้าว่าเราเนี่ยซื้อขายได้จริงนะอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือถือว่าเครดิตเยอะนะเครดิตถือว่าเยอะเลยนะครับสำหรับ335คอมเมนต์ก็ถือว่ากลางๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่อยๆก่อน อันนี้ก็คือน่าจะเพื่อนผมน่าจะไม่ได้ไปเกรียนใครหรอกกูรู้เฟซตัวจริงของไอ้เกษมน้ำเพชรและลืมประกาศบอกเลยใครวะพี่ใช่บักหำนี่ปะเห็นตามตัวในกลุ่ม RO RO โหลโหล Facebook เกษมน้ำเพชรสรุปชื่อตีปะครับเพราะว่าเพื่อนผมใช้ชื่อตีไงไม่ได้ชื่ออิทธิเดชล้ำวินิตบ้านอยู่โคราชหรอครับรูปโปร Facebook ทำไมต้องไปก๊อปคนอื่นผมไม่เข้าใจทำแบบนี้ขายของดีหลักฐานมีครับอันนี้คืออะไรอ่ะ คือแสดงว่าไอคนที่โดนเกลียนเนี่ยมันรู้แล้วแหละว่าตอนนี้เนี่ยไอเกษมน้ำเพชรเนี่ยคือใครเพราะว่าหน้าตาเพื่อนผมคือมันเป๊ะมากๆกูหน้ายังเดฟเลยเพื่อนบอกกูหน้ายังหมอคนดูดูดิหน้ายังหมออ่ะโอ้เพื่อนผมไปเกรียนใครวะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเครดิตที่ผมให้ดูนะครับเดี๋ยวเราลอง search นี้ก่อนว่า เกษมน้ำเพชรก็จะมีแบบขายของในกลุ่มมั่งนะครับ ขายของคือขายของส่วนใหญ่จะเป็นการขายของนะครับซึ่งเอาจริงๆอ่ะเพื่อนผมเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบเกรียนตลอดหรอกก็อาจจะมีเกรียนมั่งแบบว่าร้อนเงินอะไรแบบนี้แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่เกรียนนะถือว่าเป็นพ่อค้าที่ดีนะเพราะปกติเนี่ยคนที่ขายของอินเฟสเนี่ยเกรียนหนักมากขออนุญาตแอดมินกลุ่มนะครับฮ่าฮ่าครับตลกตลกหัวร้อนเป็นแบบนี้ทุกคนไหม เพื่อนผมสงสัยน่าจะดูไอ้มาร์คฟเล็กมาบ่อยสมัยก่อนนะแต่ส่วนใหญ่อะก็คือขายออกนะครับทุกคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบไม่ได้โกงเนาะแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าไอ้ช็อตที่เป็นโกงเนี่ยมันเป็นแบบอะไรมายังไงนะครับทุกคน
Nice.
โหแต่เพื่อนผมเนี่ยเป็นพ่อค้าที่แบบโพสทั้งวันจริงๆนะครับเนี่ยสมัยก่อนเนาะแต่ว่าพวกโยกังหรือว่าเกม RO หรืออะไรเนี่ยผมไม่รู้นะผมรู้แค่อินเฟซเดี๋ยวเรามาดูเฟซเพื่อนเราแบบสมัยก่อนหน่อยนะครับว่าเพื่อนเราเนี่ยชีวิตเป็นยังไงโอ้ยเปิดโต๊ะรับแทงบอลเป็นเงิน wallet ขั้นต่ำ50 บาทสนใจ IB สำหรับบอลวันนี้โอ้โหเป็นเจ้ามือตั้งแต่เด็กโอ้กี่ปีที่แล้วเนี่ย10 ปีที่แล้วอายุ16ถือว่าหาเงินได้ไวมากตบมือครับทุกคนกดไลค์รัวๆนะครับว่าเพื่อนผมเนี่ยทำมาหากินตั้งแต่เด็กนะครับ
Nice.
อันนี้ 2013 เมื่อ 13 ปีที่แล้วก็จะอายุประมาณ 13 อุ้ยเพื่อนผมเล่น Facebook ถือว่าไวมากโพสต์ว่าอะไรเนี่ยเบื่อกูมากก็ไปหาเอดข้างทางแดกนุ่นไปเย็ดแม่ขาก ก็คือไปแบบหาผู้ชายอะไรแบบนี้อยากได้แฟนนิสัยแบบคนอื่นเขาเซ็งเซ็ง คือเอาจริงๆอ่ะตัวผมเองก็มีเว้ยในเฟซสมัยก่อนที่เวลาพิมพ์แบบรักนะแบบรักนะ แบบรู้อยู่อะไรแบบนี้นึกออกป่ะเราก็ไม่คิดว่าเป็นเด็กแค่เด็กแบบพัทยาแต่ว่าเด็กโคราชเนี่ยก็คือสมัยก่อนการพิมพ์การพูดมันก็เป็นแบบคาราโอเกะนิดนึงอะอะไรแบบนี้นะครับแค่ไหนที่เรียกว่าจีบเธอ อาบน้ำแล้วจะเย็นชื่นใจอันนี้โพสต์แบบโพสต์แทบทุกวันเลยนะเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยถือว่าแบบเพ้อมากเลยเนี่ยอยากทำทุกท่าบนเตียงกับเธอ เขิน อยากใช้เวลาที่เหลืออยู่กับแฟนตนเองให้นานที่สุด โอ้ย ฉันรักเธอนะ มันโกรธผมแน่เลยทุกคน หื่นแล้วไงวะสัตว์เอ้ยโทรฟรีสนใจเป้าฮะ คนโง่เท่านั้นที่อ่านอ้าวไอ้เฮียนี่ด่ากูหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหมึงยังตามด่ากูตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยเหรอ What the fuck? แล้วอย่ามาเสียดายกูที่หลังแล้วกันคุยเฮ้ยตอนนี้ใครคบกับเพื่อนผมอยู่เนี่ยบอกเลยนะตอนนี้เสียดายมากหุยผู้รู้อนาคตทุกคนครับตบมือครับ มึงทำกับกูแบบนี้ได้ยังไง งั้นมึงไปกับแกส้นตีนกูขอแค่3 คำพอเธอเบื่อฉันไหมเธอรักฉันไหมโอเคจบเราแยกทางกันฮ่าฮ่าฮ่า พามพามคือเฮียอะไรเนี่ย What? เย็ดเย็ด ส่งได้จัดเลยว่ะไอ้เหี้ยส่งแบบเจาะหูข้างเดียวด้วยนะดูดิไอ้เหี้ยส่งได้จัดเลยว่ะโตมาได้ไงวะเพื่อนผมอ่ะมันโตมาได้ยังไงวะ คือเพื่อนผมเนี่ยเป็นคนที่โพสต์บ่อยมากๆเลยนะครับแล้วดูจากทรงและเพื่อนผมสมัยก่อนน่าจะฮอตพอสมควรนะน่าจะฮอตพอสมควรดูจากการโพสต์รักแฟนมักฝันดีนะฮะทุกคน
A few moments later.
ใครโสดทักหน่อยตอบทุกคนไม่ยิงเค เค เงียนคำเดียวจบ โอ้อิทธิเดชโสดแล้วจีบได้เค มันโกรธผมแน่เลยว่ะทุกคนมันโกรธผมแน่เลยว่ะเย็ดแม่ผู้ใหญ่แปนเกียว อุ้ยไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะเอามันเด้งขึ้นมาได้ไงอ่ะเฮ้ยผมยังอ่านไม่เจอเลยเมื่อกี้เนี่ยไอ้ผู้ใหญ่เปลี่ยนเกียวอ่ะเฮ้ยอยู่ไหนอ่ะเฮ้ยหาไม่เจอโอ้โหแม่งเด้งไปเพราะว่าเฟซผมเลื่อนมาเยอะเว้ยทุกคน เพื่อนผมถือว่าแบบเป็นคนที่แบบโพสต์บ่อยมากๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับเอาจริงๆเพื่อนผมเนี่ยทำมาหากินตั้งแต่เด็กนะมันก็อาจจะมีเกรียนมั่งตามภาษาที่เพื่อนผมเล่านะครับทุกคนแต่ว่าอย่าลืมนะพวกเนี้ยอย่าลืมไปคอมเมนต์ว่านายเกษมน้ำเพชรแล้วประเด็นคือบอกให้มันมาดูคลิปนี้ผมด้วยก็ได้นะเพราะว่ามันจะนั่งดูแล้วมันจะนั่งเขินตัวเองนึกออกไหม โอเคนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าหลงกลเล่ห์เหลี่ยมเพื่อนของผมนะครับมันมีเยอะมากๆนะครับทุกคนโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ